สวัสดีสวัสดียามเช้าทุกคนวันนี้อ่าสิพากันไปยามหมอทุกคนวันนี้ไปเป็นสามคนวันนี้ อ่ามีลูกสาวสองคนไปนำกันทุกคนวันนี้กัน วันนี้อากาศก็เสียหนาวทุกคนนะ เย็นขนาดเลยทุกคน ทั้งเย็นทั้งหนาว หิวข้าวแล้วลูกหิวข้าวแล้วอ่าอย่าหมอกกันเนาะ อย่าหมอกก่อน อย่าเข้าแล้วบ่ แน่พามาแต่เช้าทุกคนเลยนี่อย่าเข้าแล้วสองสาวอย่าเข้า <laughs> แต่ว่าหนาวแฮง จังหวะนำเอ้ยเด้อ ความหนาวทุกคนเลยทั้งลมทั้งนั้นเลยเด้ทั้งลมทั้งเย็น <laughs> โอ้สาวประเทศสาวผ้าใส่ หน้าก่อนเลยทุกคน ลูกสาวก็ยังมาน้ำหนาวๆกับให้มาก็มา <laughs> หนาวลูก ฮะ ไปอย่ามองลุ่มเพื่อนมองเขาเลย ไปไทยเลยไปไทย อากาศหนาวแห้งโหดทั้งเย็นพอ อ่ายามนี้มาเราสีบ่เหมาะทุกคนนะหนาว หนาวแห้งขนาดเลย อ่าเข้ามาด้วยกันขี่รถขี่รถจักรมาปะไว้น้ำเสทุกคนได้อ่ารถจักรลงเหาะได้เลยได้เพราะว่ามีทางมาเหาะน้ำเสทุกคน อ่าบ่ทำมาเซอร์นี่ก็ประมาณอ่าสองลักนะทุกคน มาแต่บ้านใหม่ พุ่นลอยอยู่ลูกพุ่นลอยมองเข้าไป หนาวแท้หนาวว่าก็อยากมานำ พ่อไม่มาก็มาทุกคนนะ ไปไซก็ได้ไปนำกันได้กับลูกสาวทุกคน โอ้แห้งแห้งแห้งลมอ่าคอยคอยได้ลอยปิวได้ลอย สองตัวทุกคน อ่าปลาคอแล้วก็ปลาน้ำอ่าจานที่หนึ่ง
ตั้งแต่ยัง ป้าอยู่พอ กินจ้าทางบ้านนั่นเขา
เออห้า ห้าด่างมองพวกอ่ะ
ห้าด้าน ห้าด้าน พวกว่าห้า
เอ้ด่างที่สองใส่ไว้อยู่นี่ทุกคน โอ้มันหุ้มให้เบลเยอะขนาดเลยนะ อาจจะเป็นลายปีทุกคนได้ไม่นะ อาจจะเป็นไม้แขน ลายปีขนาดเลยทุกคน อ่าอย่างหนึ่งนี่บดอยพยายามตัวนี้ก่อนทุกคน
ตาแต่เธอ หนูอ่ะ กูน่ากูดัง
ขนาดเลย ตัวหนึ่ง หากระยามได้สี่ด่างทุกคนยังอีกด่างหนึ่งแต่เราพยายามอยู่เทิงพูดได้ทุกคน อ่าอีกด่างหนึ่งทุกคน โอ้ยหนาวเลยเลย พอเพราะว่าน้ำจึงมาหนำเป็นบ่หนาวอะไร แน่เห็นบ่ <laughs> ลมก็แห้งขนาดเลยทุกคนโอ้โหลมมาเจ้า มองมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็ได้ไม่หลายเพราะว่ามื้อนี้อากาศก็สีหนาวๆทุกคนเลย จักได้จักโตทุกคนมองก็ไม่มีปัญญาเลย หนึ่งสองสามสี่โต อ่าวันนี้ก็บ่ดอยก็ได้สิแก้ทุกคนเลย จะได้แก้แล้วก็เฮ็ดกิน อ่าให้ลูกสาวเพราะว่าเพิ่นว่าอยากเข้าอยากเข้าลูก ฮะ อยากเข้าแล้วโอ้เอาเอาพอจะเฮ็ดกินเฮ้ยซะ
แกลวงนะคะ เอ้ยลองเอาลวงคะ เอ๊ะอะไรยังไงคะโนจะกลายมาแบบนี้ คืออันก็ตาเสือกู นั่งลง
เออจะตู้ได้
จับ เจ็บได้ให้ต้องอักเนาะ
สองสี่ หกตัวทุกคนเลยมีกระปูตัวหนึ่งแน่ อ่า ได้อยู่ได้นิดนึง อ่าเพราะว่าอากาศมันหนาวๆนะปลามันไม่ออกมาเลยนะมันหนาวแห้งพอทุกคน
นี่เต้าไปแล้วเราขยะเหรอ ไงเป็น ไม่โหเทปปังในการเลิกเหรอ
เรียกผมว่าอะไรพอดี
พูดห้ามหมอชีดี
เวลาชิล่ะ
พูดอะไร
อ่ะตับเบิ้มเลย แหละล่ะ
ไม่อะนะจ๊ะ
มันจะหืมนะ
ฉันไม่ตั้งเลย
โอ้ยหนาวแห้งเนาะ
เอาบ้านอาซังได้แต่บ้านของเรา อันอาซังไม่เต้าค่ะ เต้ามาส่ง เฮ้ยก็รู้เฮ้ย
เลยเลยมาเลย
นู่นนะปากบาลามนะ
ฮะ เออ
ไอ้นั่น
เออ เออ เต้าแล้วดิ โอ้มะขามเนาะเออที่เป็นหนึ่งเด้อ เดี๋ยวที่ไปเอา ก้อยลอย นี่สุกแล้วทุกคน ปิ้งปลาของเราสุกแล้ว <laughs> เอามามากินมา นี่ทุกคนอาหารเรามีปิ้งปลาซองโตแล้วก็แจ่วแน่ ลูกสาวก็อยากเข้าแห้ง เอา
กิน
กินลูกกิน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 ก่อนลูก ขอกินเด้อบ่กลางเด้อ กินกิน เออเขาติดมือบ่ อืมล้างแล้วมือบ่ เออล้างแล้วกินกินแล้วเอามือเฮาลูก
ขอล้างก่อน
ไปเออล้างไป
ล้างเอ้ยเมื่อคืนเรา เมื่อ
มันเข้าคือบ่ อ้าวลูก นั่งนั่งนั่งกินข้าวแล้วกับเหมือหนาวหนาวแห้งเลยนี่ ขี้หมูจะย่อยทุกคนเอ้ย อืมเลือกปัดเขา เข้าไว้ อ่ะปัด เอาหนาวเอ๊ะเย็ดมือมาติดเอาเข้าเลย เอ้ยเจ้า อืม เอาทุกคนหลังจากเราทราบพอลูกกินข้าวแล้วก็ อ่าเราทราบคนก็จะได้กลับมือเออนะทุกคนได้เพราะว่าอากาศก็เสียหนาวทุกคนได้ หนาวบ่ลูก แน่หนาวเลย อ่าแล้วก็ ในการซื้อหมอของเรามื้อนี้ก็ถือว่าได้สี่ตัวห้าตัวทุกคนนะเพราะว่าอากาศมื้อนี้ก็สีหนาว ลมแห้งแน่ทุกคนอืมน้ำก็เย็นๆทุกคนเลย แต่ได้ชำนี้ก็พอทุนนะแต่ว่าเขากินสองโต๊ะแต่ว่าสี่โต๊ะเอามาเฮ้อพอเท่าพอเท่ากินเยอะทุกคนนะ แล้วก็ ขอบเจอเด้อทุกคนที่เข้าเบิ่งแล้วก็ภาคกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มบดอนเด้อเพื่อว่าเพิ่มบดอนได้รับเจอในการในคลิปนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็พบกันใหม่ทุกคนในคลิปต่อไปทุกคนเอ้าบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย <laughs>